สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล แม่จำเนียรลอตเตอรี่ งวดวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สิบเลขขายดีงวดวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ห้าสอง หนึ่งหก ห้าศูนย์ ห้าสาม หนึ่งสี่ เจ็ดเก้า หนึ่งเจ็ด แปดห้า สองหก สี่แปด นำแม่จำเนียรลอตเตอรี่เทียบชนกับแม่ทำเนียรโอเคลอตเตอรี่ มีชุดตัวเลขที่ชนกันทั้งสามเจ้าคือ หนึ่งหก หนึ่งหก ของโอเคลอตเตอรี่เป็นหกหนึ่ง หนึ่งสี่ เจ็ดเก้า เจ็ดเก้า ของแม่ทำเนียรและโอเคลอตเตอรี่เป็นเก้าเจ็ด และหนึ่งเจ็ด ชุดตัวเลขที่ชนกันสองเจ้าคือ ห้าสองห้าสาม แม่จำเนียรชนกับโอเคลอตเตอรี่ แปดห้า แม่จำเนียรชนกับแม่ทำเนียร ชุดตัวเลขของแม่จำเนียรที่ไม่ชนกับเจ้าใดเลยมีสามชุดคือ ห้าศูนย์ สองหก สี่แปด ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ